บอย ปกรณ์เปิดรายชื่อคนชักชวนร่วมงาน ดิไอคอนกรุ๊ป กลางรายการ น้อมรับผิดพร้อมเคียงข้างผู้เสียหาย ล่าสุดเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทาง ไอ จี กลายเป็นปมประเด็นร้อนเกี่ยวเนื่องกับปม ดิไอคอนกรุ๊ป ที่มีรายชื่อดาราดังนับหลายคนเกี่ยวโยงกับธุรกิจดังกล่าวนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ล่าสุดได้มาออกรายการโหนกระแส พร้อมเปิดใจว่าตนไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนว่าเราไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วย เลยรู้สึกไม่ค่อยดี จึงอยากออกมาชี้แจง พร้อมขอน้อมรับผิดที่มีส่วนก่อให้เกิดผู้เสียหายจำนวนมาก อีกทั้งยังรู้สึกว่าตนโง่ดีที่หลงเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ทั้งนี้บอยยังขอแสดงจุดยืนอยู่เคียงข้างประชาชน โดยบอยยังได้เปิดรายชื่อของคนที่มาชักชวนให้เข้าร่วมงานในครั้งนี้อย่างชัดเจน นั่นก็คือบอสพอวรัตพล วรัตวรกุล ซึ่งเป็นหัวหน้าสูงสุดของ ดิไอคอนกรุ๊ป รู้จักกันตั้งแต่ปี หกสาม และได้เคยติดต่อให้มาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเวย์โปรตีนในสัญญา หนึ่ง ปี ซึ่งตอนที่ทำสัญญาได้ระบุอย่างชัดเจนว่าตนเป็นเพียงผู้แสดงแบบพรีเซนเตอร์ ถ้าร่วมงานกับเขาก็จะต้องมีออกงานจำพวกรายการหรือว่าคอนเทนต์ของทางเขา แต่ในเรื่องของโมเดลธุรกิจไม่มี อีกทั้งเจ้าตัวยังได้นำสัญญามอบให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อตรวจสอบ เพียงแต่ไม่สามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนได้ พร้อมเผยอีกว่าคนที่เซ็นเอกสารคือบอสพอ โดยงานหลักของพรีเซนเตอร์จะเป็นงานทั่วไป อาทิถ่ายวิดีโอ ภาพนิ่ง ออกอีเวนต์หลักๆ รวมถึงไปออกรายการเพื่อ tie-in สินค้า ซึ่งใน scope งานหรือตอนจ้างงานไม่มีการพูดถึงในเรื่องของการชักชวนคนเข้ามาไม่มีเลย แต่มีสคริปต์ให้พูดในเชิงให้กำลังใจ ก่อนจะเผยว่าเห็นแล้วก็รู้สึกว่าตนโง่ดีเหมือนกัน ที่ตอนนั้นพูดออกไปโดยที่มั่นใจว่าในสิ่งที่ผมพูดมันคือความจริง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งปกติเวลาที่ไปออกอีเวนต์เขาก็จะให้พูดถึงสินค้าก่อนที่จะมีสคริปต์ทั้งแบบที่เป็นตัวหนังสือและทีมงาน brief เพื่อให้ผมไปพูดในเชิงทำนองนี้ ในเชิงที่ให้กำลังใจตัวแทนที่อยู่ในงาน ซึ่งบอยยังได้กล่าวยืนยันกับทุกคนอีกว่าผมไม่ได้เป็นผู้บริหารครับ และไม่มีใครมาเรียกผมว่าบอสครับ โดยกล้ายืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกล้าที่จะพิสูจน์ได้จากตัวแทนทุกท่าน หรือแม้แต่ผู้เสียหาย หรือใครก็ตาม ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานที่เรียกตนว่าบอส ซึ่งตนมั่นใจว่าไม่มีแน่นอน ซึ่งหลังจากจบรายการบอยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง พร้อมลงข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีใจความดังนี้ว่าผมขอโทษผู้เสียหายทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในส่วนของผมผิดว่าไปตามผิดเลยครับ ตามที่ผมพูดไปในรายการ ผมพร้อมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทุกอย่างและขอยืนอยู่ฝั่งผู้เสียหายเต็มตัวครับ ผู้เสียหายท่านไหนไม่กล้าออกมาจะ ดี เอ็ม กระซิบบอกทางผม ผมก็ยินดีด้วยความเต็มใจครับ ซึ่งหลังจากที่บอยได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวก็มีเพื่อนจากวงการบันเทิงมากมาย เข้ามาร่วมส่งสติกเกอร์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งหลังจากที่รายการโหนกระแสที่ด้านบอยได้ไปร่วมออกรายการจบลง ก็ได้มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตในทิศทางบวกอย่างล้นหลาม พร้อมแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวนี้ว่า ชื่นชมบอยที่ออกมายอมรับหรือว่ารู้สึกผิดจะตั้งใจหรือไม่ อย่างน้อยไหนก็ลูกผู้ชายพอที่กล้าออกมาขอโทษต่อสังคม ส่วนรูปคดีจะรอดหรือล่วงก็ต้องว่ากันต่อไป ขอบคุณโหนกระแสขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยขอบคุณสื่อดีๆที่ทำเพื่อสังคมเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายทุกคนครับบางรายก็กล่าวว่าคุณบอยทำถูกแล้วค่ะตอนนี้รู้แล้วก็หยุดแล้วแก้ไขแต่คุณบอยก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดการเสียหายก็ยอมรับสภาพแก้ไขกันไปค่ะและให้เป็นบทเรียนในการรับงานครั้งต่อๆไปค่ะเข้าใจบอยเลยครับขอชื่นชมในความเป็นลูกผู้ชายยอมรับผิดในสิ่งที่ผิดเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับบอยปกรณ์ชื่นชมและเป็นกำลังใจให้พี่บอยนะคะทุกคนมีโอกาสทำสิ่งที่ผิดพลาดจากการกระทำที่รู้หรือไม่รู้ก็ดีแต่พี่บอยพร้อมที่จะขอโทษและยอมรับผลใจพี่บอยเด็ดเดี่ยวมากเลยค่ะสู้ๆนะคะคุณบอยผ่านครับเยี่ยมแล้วที่กล้าออกมาอาชีพดารามาพร้อมกับพรีเซนเตอร์มันเป็นงานอีกด้านของเขาถ้าเขาไม่รู้กลลวงเบื้องลึกของบริษัทนั้นๆเขาไม่ผิดครับก็ทำตามหน้าที่งานที่ดีที่สุดดาราถ้าไม่รู้ก็โดนใช้เป็นเครื่องมือทั้งนั้นความเห็นส่วนตัวนะคุณบอยคุณไปต่อได้ครับผ่านโดยบางความเห็นก็เข้าใจบอยพร้อมมองว่าบอยเองก็ตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของธุรกิจดังกล่าวนี้เช่นเดียวกันอาทิบอยก็ถือว่าเป็นเหยื่อคนหนึ่งเขาถูกจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์เนอะไม่ใช่ผู้บริหารชื่นชมในความกล้าที่ออกมาเป็นคนแรกแมนมากค่ะพูดยอมรับพลาดเองสู้ๆค่ะผมเข้าใจคุณบอยนะครับงานที่รับมามีดาราทำกันเยอะมันก็ดูน่าเชื่อถือที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้แต่พอรู้เรื่องแบบนี้ขึ้นได้รู้ความจริงไม่นิ่งนอนใจรีบออกมารับผิดชี้แจงผมชอบครับไม่ผิดหวังจริงๆที่ผมติดตามตั้งแต่ฝันหวานอายจูบบอยเป็นคนแรกที่กล้าออกมานั่งชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาแบบครบหมดทุกอย่างเลยนี่มันก็สื่อให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นลูกผู้ชายและจริงใจมากขนาดไหนและจะไปคิดแบบโหดร้ายกับบอยก็ไม่ได้นะเพราะเขาเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆมันเป็นอาชีพของเขาคือพรีเซนเตอร์เนี่ยพูดภาษาบ้านๆก็คืออาชีพรับอวยมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นจะไปว่าบอยไม่ได้เขาทำงานของเขาแต่พอเขาได้รู้ความจริงเขาก็ออกมานั่งแถลงการครบทุกอย่างผ่านรายการที่โหดที่สุดในประเทศไทยเขาขอโทษแบบจริงใจต่อหน้าผู้เสียหายเขากล้าพูดว่าเขาโง่แค่นี้มันก็เป็นการแสดงความจริงใจสุดๆสำหรับมนุษย์คนหนึ่งแล้ว